Think I found it. I'm looking at a big antenna, two hundred meters high, throwing off massive energy readings.
That must be it.
I don't have the firepower to take her out, though. My base charges aren't graded for that size structure.
I suggest improvisation.
And I agree. Let me get a closer look. This shouldn't take long.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ SNEAGAMER ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ตอนที่สองของ ShadowGun จากตอนที่แล้วเราเจอกับปัญหาคลื่นรบกวนส่งผลให้ซาร่าไม่สามารถ support เราจากบนยานได้อย่างเต็มที่ เพราะว่าสเลดได้พบกับต้นตอของคลื่นรบกวนนั้นแล้ว เสาอากาศขนาดสูง สองร้อย เมตร ตั้งอยู่บนยอดผา สเลดจะจัดการยังไงไปติดตามกันครับ ยิงไม่ทัน ยืนโล่งแบบนี้ก็เสร็จสิครับ จังหวะนี้ต้องดวลกันหน่อยแล้ว โอ้ พี่บิ๊กมาแล้ว จุดอ่อนอยู่ที่เป้าเขียวครับ ส่วนการโจมตีของมันก็จะปล่อยจรวดมา สาม ครั้ง หลบไม่ยากครับ แต่ถ้าโดนก็แรงพอที่จะร่วงเอาดื้อๆเลยนะ
Sarah?
John, are you okay?
Yeah, just had to blow up a giant robot shaped like a lobster. Listen, there's an excavator here. I'm going to bulldoze the tower.
Excellent idea. Have you found a way into the excavator?
No. Any suggestions?
Mm, a ladder?
I was looking for a little more help.
Sorry.
Yeah, no worries. I'll find it.
<laughs> สุดท้ายก็บันไดจริงๆ สเลดคงคิดว่าซาร่าจะประชดครับ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย มันก็ต้องใช้บันไดจริงๆนั่นแหละ ถือเป็นมุกที่แสบดีเหมือนกันครับ ซัดไปห้าไม่โดนสักดอก กลับมาใช้ปืนกลดีกว่า คือลูกซองเนี่ยมันต้องอยู่ในระยะจริงๆครับ ถึงจะโอเคโดรนพิฆาตแล้วก็เสียงแห่งหายนะนะ ต้องจัดการให้เร็วที่สุดครับ เจ้าเนี่ยจะยิงเลเซอร์แล้วก็ยิงแรงและถี่มาก ยืนแลกไม่ได้เลยครับ เราจะคว่ำก่อน และด้วยความที่มันบินสูงที่กำบังก็อาจจะใช้หลบทุกครั้งไม่ได้นะตอนนี้หอกระจายคลื่นรบกวนถูกทำลายแล้ว อีกไม่นานซาร่าน่าจะตรวจสอบพื้นที่ปฏิบัติการได้อย่างครอบคลุมขึ้นครับมาอีกแล้ว
Excellent work, John. The tower is no longer operational.
I'm in one of the doctor's cells, and it's nasty. Are you picking anything up down here?
I am. High concentrations of a mutagenic chemical composed of accelerated proteins with unknown genetic markers. It matches the tissue sample you comlinked earlier. Do you need me to conduct a full analysis?
No, but I'm guessing this is where the doc conducts his experiments, whatever the hell that means.
หลังจากคลื่นรบกวนหายไป ซาร่าตรวจพบระดับความเข้มของสารเคมีที่ก่อให้เกิดการกลายพันธุ์ในระดับที่สูงมาก และสารตัวนี้ยังตรงกับที่อยู่ในเนื้อเยื่อตัวอย่างที่สเลดได้ส่งให้กับซาร่าตรวจสอบในก่อนหน้านี้ด้วยนะครับ นี่คงไม่ใช่เรื่องบังเอิญแล้วแน่ๆ เราจะหาความจริงกันต่อครับ เฮ้ย ลูกซองเหรอ ก็มาดี งั้นเราก็กำลังเผชิญกับมนุษย์กลายพันธุ์นี่เอง มีหน้าละอึดมาก จะว่าไปเราก็อึดเหมือนกันนะ หรือว่าเราก็กลายพันธุ์ด้วยเนี่ย
Initial data indicates test subjects are both human and indigenous humanoids.
Indigenous? Some of these mutants are natives?
Correct. It seems the doctor conducts genetic experiments on the local populace.
Oh, this just keeps getting better.
ชัดแล้วครับ มีการทดลองกับมนุษย์เกิดขึ้นที่นี่จริงๆ นอกจากนี้ชนพื้นเมืองก็ถูกนำมาทำการทดลองนี้ด้วย ทดลองท่ามกลางประชากรแบบนี้จำนวนผู้กลายพันธุ์จะมีมากขนาดไหนกันนะ ลูกซองสิครับเด็ดขาดดีไม่ต้องซ้ำ การจับกุมดอกเตอร์ไซมอนน่าจะไม่ใช่เรื่องง่ายซะแล้ว ด้วยกองทัพกลายพันธุ์ของเขาที่ไม่รู้ว่ามีจำนวนเท่าไหร่ ภารกิจนี้จะเป็นยังไง ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง กดทุกสิ่งที่กดได้ ฝากคอมเมนต์ด้วย ขอบคุณครับ